ยังบ่ได้ ไป อุ้ย ลงมา ลงมา ไปมา เย้ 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 แพ้ได้จังใดวะ ก็เก่งเถอะวะ เซ็งวะ โอ้มันนี่คักขนาดเลยเนาะเฮ้ย เออมื้อนี้คักขนาดเลยเนาะ เอ้ย แต่มันนี่พวกโตแพ้เฮาเด้อ เออฮู้แล้วนะแต่รอบหน้ามาแก้ตัวไหมถ้าเบิ่งเฮาชนะตัวแน่ เออ สิท่าเบิ่ง เออรู้สึกหิวๆแล้วว่ะ เดี๋ยวเฮาเมื่อไปหาหยังกินก่อนเด้อ แล้วจังพ้อกันใหม่ เออ โอเค โอเค ไป แม่
กลับมาแล้วบ่ลูก
หิวข้าวขนาดเลย มีหยังกินบ่ครับ
แม่ยังบ่ได้เฮ็ดกับข้าวหยังเลยเด้อลูก ถ้างั้นเดี๋ยวแม่ไปเอาโอวัลตินสมาร์ทมาให้ลูกรองท้องก่อนเนาะ อะ นมโอวัลตินสมาร์ทรองท้องก่อนลูก
ขอบคุณครับแม่ แซ่บหวานหอมเย็นชื่นใจ โอวัลตินสมาร์ทอร่อยสุดๆของโปรดของผมเลยครับ
โอวัลตินสมาร์ทลูกชอบแม่ก็ว่าใช่
โอวัลตินสมาร์ทลูกชอบแม่ก็ใช่ อร่อยถูกใจลูก
มีประโยชน์ถูกใจแม่ เออแม่คิดออกแล้วว่าเฮาสิเฮ็ดเมนูหยังกินกันดีลูก
เมนูหยังดีครับแม่
เฮามาเฮ็ดเมนูวุ้นโอวัลตินสอดใส่คุกกี้โอวัลตินกินดีบ่ลูก
ดีเลยครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมสิไปล้างมือให้สะอาดก่อน แล้วสิมาซอยแม่เฮ็ดเด้อ
โอเคโอเคเฮาไปเฮ็ดกันเลยลูกป้าป้าลูก
ขั้นตอนแรกเฮาก็นำโอวัลตินสมาร์ทมาเทลงในหม้อเพื่อเตรียมที่สิต้ม มาเทซอยกัน หลังจากนั้นเฮาก็นำผงวุ้นมาเทลงในโอวัลตินสมาร์ทแล้วคนให้เข้ากัน แล้วเฮาก็สิต้มจนผงวุ้นสุกได้ที่ หอมขนาดเลย วุ้นของเฮาก็สุกแล้ว แต่เฮาสิรอให้เย็นจักหน่อยก่อน ขณะที่รอวุ้นโอวัลตินเย็นโตเฮาก็มาเตรียมคุกกี้โอวัลตินใส่พิมพ์แบบนี้ ขนาดน้อยใหญ่ก็ตามที่เฮาต้องการเลยเด้อครับ ต่อมาเฮาก็สิเอาวุ้นโอวัลตินมาเทลงในพิมพ์กันเลยเด้อครับ อุ้ยเป็นตาแซ่บแท้ อุ้ย เสร็จแล้วเฮาก็สินำวุ้นโอวัลตินของเฮาไปแช่ช่องฟรีซจนแข็งโต ป้าป้าแม่
ป้าป้าป้า
ป้าไปกัน พอวุ้นแข็งโตแล้วเฮาก็สินำมาแกะออกจากพิมพ์ก็สิได้ลักษณะแบบนี้ เย้เสร็จแล้ว เมนูวุ้นโอวัลตินสดใสคุกกี้โอวัลติน หวานหอมแซ่บๆต่อไปเฮาก็สิมาซิมกันเลยเด้อครับ แซ่บหวานหอมกลมกล่อม
บ่แม่นแต่แซ่บอย่างเดียวเด้อจ้า โอวัลตินสมาร์ทยังมีประโยชน์จาก4สารอาหาร มี DHA โอเมก้า กาบา และวิตามิน B12 อีกเด้อจ้า
โอวัลตินสมาร์ทก็มีอยู่2รสชาติด้วยกัน นั่นก็คือโอวัลตินสมาร์ทรสช็อกโกแลตและรสใบเมาวานิลา สำหรับไผที่กำลังหาซื้อโอวัลตินสมาร์ทอยู่ก็สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเทสโก้โลตัสบิ๊กซีแมคโครร้านสะดวกซื้อไกลบ้าน หรือช็อปออนไลน์ได้ที่ JD เทสโก้ออนไลน์โซปีแต่สำหรับไผที่บ่สะดวกออกไปซื้อนอกเฮือนก็สามารถช็อปออนไลน์ได้ที่นี่เลยนะครับ เมนูวุ้นโอวัลตินสอดใส่คุกกี้โอวัลตินในมื้อนี้ก็แซ่บหลายหลายสำหรับเพื่อนๆคนใดที่เบิ่งแล้วก็สามารถเฮ็ดกินเองได้ง่ายๆเลยเด้อครับสำหรับมื้อนี้ผมขอตัวไปแซ่บต่อกับเมนูวุ้นโอวัลตินสอดใส่คุกกี้โอวัลตินก่อนเด้อครับบ๊ายบาย แซ่บขนาดเลยแม่